สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยจะพามาเก็บ ผักปลอดสารใกล้รั้วบ้านค่ะนี่ค่ะ ประโยชน์เยอะมากเลย นี่ค่ะ เก็บตำลึงนะคะ ไปแกงจืด หน้าฝนตำลึงงามเดี๋ยวเราเก็บตำลึงกันหน่อยนะคะนี่ค่ะ ไป ทำกับข้าว ไม่ต้องซื้อนะคะรั้วกินได้ ประโยชน์เยอะ เราให้เขาขึ้นตามรั้วนะคะ เราก็เก็บกินได้ด้วยดีดีด้วยนะคะ ซื้อตลาดหนึ่งกำ สิบบาทยี่สิบบาท อันนี้มันขึ้นบนต้นเลมอน เดี๋ยวออกมาก่อน ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะตำลึง ตำลึงเนี่ยประโยชน์ ประโยชน์เยอะนะคะ ลูกตำลึงเนี่ย ลูกตำลึงนี่ก็แกงได้นะ นี่ค่ะ ลูกตำลึง แกงหมู ใครเคยกินบ้าง นี่ค่ะ ลูกตำลึงเอ้ย แกงหมูอร่อยนะเนี่ยค่ะเดี๋ยวมีเยอะเดี๋ยวพี่ต้อยเก็บไปแกงหมูดีกว่า ต้องคั้นเอาข้างในมันออกนะ มันจะได้ไม่ขม แกงอร่อยค่ะ แกงคั่วหมู เราก็ต้อง อ่า ใส่กะทิด้วย แต่วันนี้จะแกงจืด แกงจืดตำลึง เจอลูกด้วย เจอลูกก็เก็บสิคะนี่ค่ะ ตำลูกตำลึงเฉพาะลูกเขียวๆนะ นี่ค่ะ แต่ถ้าลูกแดงสุกแล้วอะ ถ้าแดงอย่างเงี้ย <laughs> กินไม่ได้นะคะ แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นกนะคะ นกกิน คนกินคนไม่กินนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกเขียวๆอะไปแกง เดี๋ยวพี่ต้อยเก็บลูกเขียวไปแกงด้วย นี่ค่ะ ลูกตำลึงแกงหมูอร่อย แต่วันนี้ก็จะแกงจืดนะคะ เขาขึ้นริมรั้วนะคะ เยอะตำลึง ดูยอด เอาแต่ยอดก็ได้ ตึง ค่ะโอเคนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ มาเก็บตำลึงไปแกงจืดค่ะ นี่ค่ะ แกงจืดต้มจิ้มน้ำพริกได้ เดี๋ยวพี่ต้อยขอตัวเก็บก่อนนะ ค่ะ ได้ละ เมนูอาหาร เก็บผักริมรั้วประโยชน์เยอะเลยค่ะ ส่วนลูกเดี๋ยวพี่ต้อยก็จะเอาไปแกงหมู โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ประมาทกาดอย่าตกนะคะ ส่งกำลังใจให้บริษัท เออทุกจังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะคะบายสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มาเก็บตำลึงกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดูยอดสวยๆงั้นเลย ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะคะ ผักปลอดสารริมรั้วค่ะ ขอบคุณค่ะ